ชำจนลืมเลยล่ะค่ะ น่าจะมากกว่า 3-4 เดือนค่ะ ถึงจะยาวขนาดนี้ค่ะ ก็จะเก็บความชุ่มชื้นของเขาโดยใส่ทิชชู่ค่ะ ใส่ทิชชู่รองข้างบนก่อนค่ะ กันดินด้วยค่ะ รอบต่อไปต้องรอก่อนนะคะคุณลูกค้า ต้นไม้โตไม่ทันค่ะ ก็จะห่อแบบนี้ค่ะ ไม่เหนียวค่ะ เป็น กันดินหกด้วยค่ะ ดันดินค่ะ แม่ค้ามือใหม่ค่ะ แม่ค้ามือเก่าต้นไม้เขาโตไม่ทันหรอกค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่ะ ทำทิ้งไว้นานแล้วค่ะ เพิ่งจะเดินเพจค่ะ พอเดินเพจลูกค้าก็ทักเข้ามาเยอะค่ะ หมดแล้วค่ะทีนี้ นี่ค่ะ ต้นขนาดนี้ใช้เวลานานอยู่นะคะ เพราะว่าเขา อยู่ในกระถางเขาจะโตช้าค่ะ ถ้าเขาลงดินแล้วเขาจะโตเร็ว กระถางเขาเล็กนะคะ เรียบร้อย ทีนี้ก็มาบรรจุกล่องนะคะ ก็ถึงมือลูกค้าด้วยความปลอดภัยอยู่ค่ะ ลูกค้าก็ คอมเมนต์มาบอกว่าโอเคถึงแล้วนะคะ ปลูกแล้วค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าท่านนี้สั่งเป็นรอบที่2นะคะ รอบแรกเขาก็จะสั่ง ทั้งหมด5ต้นเลยค่ะ ลูกค้าเจ้านี้สั่งรอบแรก5ต้นค่ะ รอบที่2หมดค่ะ ได้3ต้นค่ะ ทั้งอย่างชนิดต้นและชนิดเถาด้วยค่ะ ลูกค้าท่านนี้รับทั้ง2ชนิดเลยค่ะ แล้วก็ ส่งข้อความมาเพื่อจะรับเพิ่มอีกค่ะ ก็พอดี รอบสุดท้ายหมดพอดีค่ะ โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวให้อากาศต้นไม้ กล่องนี้ก็บรรจุได้3กระถางพอดีค่ะ น้องจะเตรียมแล้วนะคะ ได้3กระถางค่ะ พอดีเลยค่ะ น้องเป็นเถาค่ะ น้องก็จะส่งง่ายกว่าอย่างชนิดต้นค่ะ เพราะว่า ไอ้เถาเราอ่ะเขาโค้งเถาเราโค้งไปยังไงก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็ เลยค่ะ กันไหลค่ะ กันน้องเคลื่อน กันกระถางขยื่นค่ะ เราจะทำให้กระถางขยื่นได้ค่ะ ก็จะมัดล็อก มัดล็อกสานไปสานมาค่ะ เราจะป้องกันกระถาง น้องเคลื่อนค่ะ เวลา เขาขนส่งไปเขาอาจจะยกไม่ระวังนะคะ กระถางน้องก็จะอยู่ได้อยู่นิ่งๆ